Leaving you when you want you.
Meanwhile.
เอ้ยสวัสดีครับผมมาอยู่กับผม RocKsword นะครับ นี่ก็เป็นเวลา ตีหนึ่งครับ ผมคิดว่าเวลาตีหนึ่งเนี่ยไอ้พวกที่เกรียนๆระเบิดมั่วซั่วมันก็น่าจะนอนหมดแล้วครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาถามคนที่เล่นเกม 12 หางอยู่เนี่ยว่าทำไมถึงยังเล่นอยู่เล่นมากี่ปีแล้ว ไม่สิต้องถามว่าทำไมถึง เล่นมากี่ปีแล้ว แล้วก็ทำไมถึงยังเล่นอยู่ครับ ก็อยากรู้เหตุผลของหลายๆคนนะครับ ว่าจะเป็นเหมือนที่ผมคิดหรือเปล่าเอาลิงวิ่งผ่านมา ครับผมก็สองคนนี้นะครับก็จะเป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะผมมานั่งด้วยเปิดคลิปเฉยๆครับ ก็กิ้งก่าอุ้ยใบสั้นมาจากไหนเยอะแยะครับเนี่ย โอเคเราไปทาวศูนย์กันดีกว่าครับทาวหนึ่งก็ไม่มีคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงกลางคืนด้วยนะฮะ อากาศแบบไม่ใช่อากาศดิสีมันโอเคผมชอบตอนกลางคืนของ12หาง โอเคเราไปทาวศูนย์กันดีกว่า ขอร้องเธออย่าเพิ่งตอนเช้าอย่าเพิ่งตอนเช้าอย่าเพิ่งตอนเช้า สาธุสาธุสาธุกลางคืนเพียง กลางคืนไหม yes เอาละครับเราจะมาถามก่อนแล้วกันนะฮะคนแรกเอาเป็น ผมอยากเอาคนที่มันยืนเดี่ยวๆก่อนนะครับโย เอ้ย หวัดดี ทักไปเลยครับว่าหวัดดีแต่พวกที่ยืนเดี่ยวๆมันจะไม่อยู่เปล่าวะ นั่นไง เงียบกริบเลย ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกตูดตูดตูดหมาดำ เราชอบประตูหน้าอะชิบหายแล้ว มาชอบประตูหน้าอีก หวัดดี หวัดดีกิ้งกา เอาใครมาโยนั่นมันพี่ป๊อกนี่ว่ะเอาชิบหายแล้วชื่อปกนะครับ โย ไหนๆก็มาแล้ว ขอถามหน่อยดินะ เล่นเกมนี้ มากี่ปีกันละ ถามแบบ เหมือนกับเนียนคุยครับไม่ได้บอกว่าสัมภาษณ์คลิปนี้ก็ไม่เชิงสัมภาษณ์นะครับแค่มาถามโอ้4 ปีเลยเหรอตั้งแต่เกมเริ่มเปิดแรกๆเลยเนี่ย เยด แล้วทำไม ถึงยังเล่นอยู่เหมือนกันเลยครับ4 ปีก็เพราะมีเพื่อน อ๋อมีเพื่อนเหรอฮะเพื่อนที่เรารอหรือว่าไงฮะเพื่อนรักอ๋อเพื่อนรักด้วยเพื่อนไม่ใช่เพื่อนรักก็คือเพื่อนในเกม อ๋อเกมนี้สังคมดีเข้าถึงง่ายใช่ไหม เกมนี้เข้าถึงง่ายนะ ใช่ครับตานี่ก็แม่เท่เหมือนกันเลยนะ ผมให้สัมภาษณ์ <laughs> รู้ได้ไงว่ากูสัมภาษณ์วะ เดี๋ยวเพื่อ เออ เหมือนกัน ไม่ค่อยเจอเลยอ๋อก็น่าจะถูกนะฮะถ้าเจอบ่อยก็แสดงว่าไม่ใช่ผมออนแล้วล่ะใครอยู่หาดใหญ่ ใจมากไปละ ผม อี กานี่ถามว่าใครอยู่หาดใหญ่ครับบอกแล้ว ต้องบอกแบบนี้ <laughs> นี่ดักเราเหรอนี่นายดักเลยใช่ไหม <laughs> โอ้ชิบหายเอาโดนดักเหรอ เวนเอ้ยมาเรีย มาเรีย ฉันถามอะไรเธออย่างสิ เอานานมาเรียอยู่เว้ย มงกุฎเธอซื้อที่ไหนอะไม่ใช่ไม่ใช่ หวัดดี เราหวัดดีมาเรียนะครับ จำหนูได้ด้วย เอ้า ใครอะ มาเรียใครวะ เอาชิบหายแล้ว ทักเล่นๆจะถามคำถาม จำหนูได้ <laughs> เคยเจอกัน ดีครับ ดีครับพี่ปกมาอีกคนแล้ว หลังจากที่ <coughs> คือเมื่อกี้ผมหลุดนะครับโอ้ยเจ็บคอ หลังจากที่ผมได้ไปเช็คคลิปปรากฏว่า เสียงในคลิปมัน เพลงมันจะค่อนข้างดังนะเดี๋ยวลดอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันเพราะผมเสียงไม่ค่อยมีแล้วผมจะเสียงแก่นะครับ <coughs> แบบเนี้ย นะ เอาละเราอยู่เท้าหนึ่งเราต้องการจะไป เท้าศูนย์ เพราะฉะนั้นเอาเท้าศูนย์มาให้กู ตุ่นยืนทำเท่ทำไม เอาละเท้าศูนย์เท้าศูนย์เท้าศูนย์กลางวันเท้าศูนย์กลางวันเท้าสันกลางวุนเท้าศูนย์ไม่ใช่เท้าศูนย์พี่ปกเอ้าผมเป็นทักไม่ทันซะด้วยนะ ก็ไป เบ้า เอ้ย เอ้ยไปศูนย์ไปศูนย์ น่าจะเข้าใจนะ เท้าศูนย์เถอะครับ นะยังคุยกับมาเรียไม่จบเลย มาเรียจ๋า ถามมานี่เอ้ยเดี๋ยว ถามอะไรที นะถือโอกาสถามตรงนี้เลยครับ เล่นเกมนี้มากี่ปี ละ ไหน ผมขอทายว่าจะทายว่าสี่ ส่วนใหญ่มันจะเป็นผู้เล่นเก่านะเนี่ย ทำไมถึงยังเล่นอยู่อ่ะ เพราะเพื่อนหนุกดีเอา เกมอื่นก็หนุกนะ เกมหนุกๆมีตั้งเยอะแยะไปถ้าเกิดเทียบความสนุกเนี่ยผมว่ามีเกมอื่นเยอะแยะครับที่สนุกกว่าเกมนี้ แต่เกมนี้มันมีเสน่ห์ อะไรสักอย่างที่แบบถ้าแก FC อะไรเนี่ย ตอนแรกก็เลิกไปแป๊บหนึ่งอะครับผมเลิกไปหลายแป๊บเลยครับหลายรอบด้วยกัน อยู่ดีๆก็อยากเล่น พี่เปลี่ยนสีไปพี่ RP มี 2,000 RP มี 2,800 ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไปละ เปลี่ยนจากสีขาวมาสีดำก็หมดตูดแล้ว หาศูนย์เถอะ นะ Yes K เราจะไปคุยกับมาเรียต่อครับ นี่มาเรียว่าเอ้ยชุดเหมือนมาเรียแต่ไม่ใช่นะฮะ เอาละครับมาเรียหวัดดีอ้าว มาเรียหาย ชิบหายละไม่เป็นไรเราหาคนอื่นต่อก็ได้ครับ เนื่องจากว่ามาเรียหายนะครับถามใครดีวะ คนมันเยอะถามแกะนี่แม่มเลย โย แล้วก็จะมีหมาตัวหนึ่งมา <laughs> นั่นไง ทำไมเวลาเราสัมภาษณ์ใครนี่มันต้องมีหมามาทักทุกทีเลย ไงแกะไม่อยู่นะครับ ไง แล้วก็หมาตัวเดิมก็มาแล้วก็แอดแอดอ้าวแอดไปเพื่อนเต็มไป ที่นี่ก็เหมือนกับเป็นร้านเหล้าครับที่แบบ ทุกคนก็มากันตอนค่ำๆอะไรอย่างงี้กระทืบหมา95ชิบหายแล้วกระทืบโอเวอร์คูลใช่ไหม ไปละไปละโอเคเราย้ายสถานที่กันดีกว่าครับ นี่ไงกระต่ายที่อยู่ตรงนี้ เราจะไปขัดจังหวะเขาแม่มเลยได้ อ้าว แล้วตามมาจังไดล่ะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร ถามอะไรที เล่นเกมนี้มากี่ ปีละ ถ้าเป็นผู้เล่นเก่า3คนติดนี้ก็น่าจะพิสูจน์ได้แต่ผมเท่าที่ผมคิดไว้มันก็น่าจะเหตุผลมันเพราะผู้เล่นเก่าโอ้6ปีบ้านป้าแกสิมันเบิดได้5ปีกว่ายังไม่ถึง6ปี ตั้งแต่เริ่มเหรอ นานนะ แล้วทำไมยังเล่นอยู่ล่ะ ก็พอเรียนก็เลิก ปิดเทอมก็เล่น อ๋อ ทุก ปิดเทอมเลย เหรอ ทุกปิดเทอมเลยเหรอฮะใช่ใช่ อืม เทอมก็หยุด เออจริงนะตอนผมเล่นยาวๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะปิดเทอมไม่คิดจะเปลี่ยนเกมบ้างเหรอส่วนใหญ่ คนเล่นอยู่เป็น ผู้เล่นเก่าอะ ก็เล่นเกมอื่นบ้างเกมนี้เล่นนานสุด เออเหมือนกันเหมือนกัน มันสนุกดี มีเพื่อนใช่ไหมสนุกดีมีเพื่อน ชอบขายของในเมืองทั้งที่มันก็ระเบิดกันตุ้มตามก็ยังจะชอบนะฮะ มีน้องอ๋อน้องเล่นด้วยเหรอ อืม ใจมากเนอะ ไปละ ครับ เกมนี้ครับ จริงมันก็มีหลายอย่างครับ ผมก็เล่นๆแล้วก็เลิกๆมาหลายหลายรอบเหมือนกันครับเหมือนกับที่คนอื่นเขาทำกัน นะครับ <coughs> แต่ว่า ทุกๆครั้งเนี่ยที่แบบเล่นแล้วเลิกเนี่ยมันมีเหตุการณ์นะครับ เหมือนกับประเทศไทยในสมัยสุโขทัยแล้วไปอยุธยาแล้วไป รัตนโกสินทร์ธนบุรีก่อนรัตนโกสินทร์เสร็จแล้วมาธนบุรีอะไรเงี้ยครับ มันจะพัฒนาแบบเป็นยุคๆไปเรื่อยๆแต่พอมันรู้สึกว่าแบบคนที่อยู่ในยุคแรกๆกับเราเขาเลิกไปแล้วค่อยๆเลิกไปแบบเลิกถาวรแล้วเรายังเล่นอยู่เนี่ยมันก็เหงาเหมือนกันครับ มัน feel เหมือนกับ วูล์ฟเวอรีน ที่แบบ อายุยืนยาวแต่ว่าก็ต้องเฝ้าดูคนที่เป็นเพื่อนค่อยๆตายแล้วก็มีเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนตายแต่ตัวเองไม่มีวันตายอย่างเงี้ย feel มันคล้ายๆอย่างนั้นเลยฮะก็พอเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นยังไงแล้วเมื่อไหร่หมาสองตัวนี้มันจะเลิกตามเนี่ย ไม่มีคนเลย ไปดีกว่า <laughs> ยืนคุยกันอ่ะวิ่งตามอีกเอามาเฮ้ย Ancient เขาตัวใหญ่จังวะ Ancient 9แน่เลย สวัสดี ทำไมถึงเล่นเกมนี้อยู่ เขาถามกระต่ายที่นั่งร้านค้า ครับเขาตายเหรอเขาตายแล้วเหรอ เขาไปละ <laughs> เขาเปิดจอที่โอ้โห I know that man but I just want to joke something around your bitches ไป <laughs> แล้วเราก็จะไม่ได้เจอกันเพราะกูกับกิวตัวเองบ๊ายบาย เราจะหาเป้าหมายใหม่บ้างครับเป้าหมายที่แบบดูแล้วคิดว่าเขาน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ เพราะว่าจากที่ดูแล้วไอ้พวกเวลเยอะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้เล่นเก่าที่แบบนานมากเลยครับเดี๋ยวไปหาพวกเวลน้อยแป๊บนึง หายากมาก ใครมาเพ่อะไรเนี่ย เวลอะไรเวล6เวล6 Ancient เวล6ทำไมฮะ นี่เราเจอเป้าหมาย เราเจอเป้าหมา เราเจอเป้าขายดาวขายดาบเล็บหมาดาวแดง เอาชิบหายละ มีดาบเล็บหมาไม่น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่เนาะตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วครับก็ถ้าที่ผมคิดมันก็ไม่น่าจะมีผู้เล่นใหม่แล้วตามหลักทุกๆเกมนั่นแหละคนเล่นใหม่จะนอนเร็วครับเขายังไม่มีอะไรผูกพันกับเกมนี้อ่ะ แบบสังคมอะไรก็ยังไม่มีครับจะเวลก็เวลไม่ได้คนก็ยิ่งน้อยๆอยู่ผมก็เพิ่งเล่นแมวใหม่เวล10มาแม่งเวลยังลำบากที่หายเลย กว่าจะเวล1ถึงเวล10ได้เนี่ย เลือดทะลักเลยครับ โอเค แล้วคลิปหน้าเราจะมาหาผู้เล่นที่แบบ เป็นผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็ถามว่าทำไมถึงเข้ามาเล่นเกมนี้มึงเข้ามาทำไมมึงไม่รู้เหรอว่าเกมนี้มันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะก็ไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผม โอเคไม่มีคนระเบิดสบายใจ สวัสดีครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับผมคนที่นอนดึก หมามันเรียกทำไม เรียกกูเปล่าวะ เรียกใคร EP กัน มา หยุดอ่านแล้วเว้ย มีแถมครับ เผื่อใครอยากเห็นว่าผมกับใบตัวนี้ PP กันเป็นไงบ้าง มาถึงก็เปิดหอเลยนะ โอ้ชิบหายแล้ว อย่า หยุดไม่ทันเลย นี่กูมีโนเคโอไว้ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน <laughs> ช้าไป SP นายก็คงหมดแล้วสินะ ชิบหายแล้ว ฟันไม่โดน มันเป็นอะไรที่แบบฟันไม่โดน ใบบ้าอะไรวิ่งเร็วชิบหายเลย วิ่ง อ้าว ไอ้ใบสั้น อุ้ยหอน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  เฮ้ย ไม่โดน โอเคครับ ดักเอ็ดหมดแล้วก็ หลังจากนี้คงไม่ล้มแล้วนะจ๊ะ ชิบหายแล้ว SP 11ไอ้จุ้อ้าวศูนย์ ทำไมศูนย์วะ เพราะอะไร โอ้ ลืมเบร โอ้ตายตายตาย ถึงเวลา เอ้ยจู้ดีเนี่ยวิ่งอ้อมล่อ ตายตาย เราคงต้อง โอ้โหหอนแม่ง SP ลด เดี๋ยวก่อนสิ อุ้ยโช ไม่ บวกว้าว บวกว้าวโอ้โหตาย โอเคครับบ๊ายบาย รอบนี้ผมแพ้ ใครอยากเห็นผมเอาคืนบอกได้ครับ คอมเมนต์มาได้นะ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
How should I feel? Creatures lie here, looking through the window.